หมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ยังไงก็ให้เฝ้าดูอาการไว้ก่อน
ฉันเอาหนังสือที่นายอยากอ่านมาให้แล้วนะ ฉันมีเรื่องอยากคุยกับนายหลายเรื่องเลย รีบหายไวๆนะ นายได้ยินที่ฉันพูดใช่ไหม ตอนนี้ฉันกำลังจะไปจับตัวเอกสิทธิ์ คนที่นายกำลังพยายามปกป้องอยู่ไง ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ผมเป็นหนี้บุญคุณคุณเยอะเลย
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณโทรมาขอร้อง งานนี้ผมคงไม่รับ เพราะช่วงนี้ผมงานยุ่งมาก ครั้งเนี้ย คุณเป็นหนี้บุญคุณผมจริงๆ คงต้องหาทางชดใช้ผมแล้วแหละ
คุณจะคิดค่าใช้จ่ายงานนี้เท่าไหร่บอกมาได้เลยครับ ผมขอตัวครับ
ขอโทษนะครับ ผมขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับ ว่าคุณกับชลัดมีความสัมพันธ์กันแบบไหน ผมถามในฐานะทนายที่คุณจ้างนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทนายจำเป็นต้องรู้ครับ
ผมแค่เป็นห่วงเขาครับ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลย
ไม่มีเหตุผลอื่นเลยงั้นเหรอครับ
คุณเคยซื้อภาพวาดที่ถูกใจ โดยที่คุณไม่ได้คิดจะซื้อมันตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับ สำหรับบางเรื่อง มันก็ไม่ต้องการเหตุผลหรอกครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย